สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแม่บัวนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ วันนี้วันที่ 13 เป็นวันสงกรานต์เต็มตัวแล้วพี่น้อง เป็นเมื่อสงกรานต์เต็มตัวแล้ว วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ผู้ใดเดินทางไปไสมาไสก็ปลอดภัยทุกสถานีเด้อค่ะเด้อสำหรับแม่บัวก็นั่งเบิ่งคลิปอยู่บ้านค่ะบัดนี้ นั่งเบิ่งคลิป บ่ออกไปข้างนอกดอกค่ะรถหลายแล้วก็ ห่วงเรื่องความปลอดภัยเนาะ ไปออกข้างนอกนี่ไปเบิ่งแต่หมอลำเด้อพี่น้องคันบ่ได้เบิ่งหมอลำนี่อยู่บ้านค่ะ ก็นั่งเบิ่งคลิปอีหลาเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ก็ดีเอิกดีใจ เห็นคุณย่าสุภาพสุขภาพแข็งแรงหน้าตาสดใสเนาะพี่น้องเนาะขาวปุ้ยลุยอยู่มื้อนี้ลูกหลานไปหาเต็มเฮือนค่ะ พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสายจวด ป้าอำนาจแล้วก็ขวัญใจแม่บัวอีกผู้หนึ่งก็คือแขกหลอดพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาผู้ใด อยากเบิ่งแขกหลอด ให้ไปเบิ่ง เฟซ กับช่องพี่ลำพันธ์ พี่ลำพันธ์เพิ่นแฟนป๋าอำนาจเนาะแม่ลำพันธ์ แฟนป๋าอำนาจเพิ่นสิมักเฮ็ดคลิป ผู้ใหญ่บ้านไอ้เฮ็ดคลิปอันแขกหลอด แขกหลอดเพิ่นเว้าในช่องพนนเนาะ ว่าแต่เห็นหน้าเฮาเพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวอยู่ก็วางไว้เพิ่นนะ อันกดโทรศัพท์แล่นมาโลดเพิ่น แต่ว่าลืมกดเพิ่นว่ามันก็เว้าตลกปุตลก ตลกกันว่าเว้าให้เป็นตลกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าถึงกันก็น่าเอ็นดูค่ะ ในคลิปพ่อนนท์เด้อพี่น้องแม่บัวก็เบิ่งไปเรื่อยๆไปเบิ่ง เพิ่นก็ไปหัวไอ้สรงน้ำพระสงกรานต์เนาะมื้อนี้เนาะคุณปู่สงกรานต์ผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ มื้อนี้เพิ่นก็มีเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องผู้เฒ่าผู้โอสรงน้ำผู้เฒ่าเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ไปกับ ทีมงานแล้วก็ พ่อนนท์แม่บี แล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวใหญ่ของรถตู้ แล้วก็ครอบครัวใหญ่ของ หนุ่มโจพ่อโจเนาะน้อง YouTube น้องลำเพลิน น้องลำแพน ตอนนี้ต้องเรียกพี่ลำเพลิน พี่ลำแพน พี่อุ๋งอิงเนาะ เพราะว่าเขามีน้อง YouTube แล้วเขาเป็นเจ้เจ้กันหมดแล้วนะคะ เป็นพี่ๆกันหมดแล้วก็ อบอุ่นค่ะ มีความสุขอีหลาก็ร้องเพลงให้ คุณตาคุณยายพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นฟัง แล้วก็วันนี้ก็มีงานอยู่ไม่ไกล มีงานอยู่ สารคามบ่ไกลค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้อยู่ศรีสะเกษจากสารคามมาศรีสะเกษก็100 กว่ากิโลเนาะทีมงานก็ไม่เหนื่อย แล้วก็น้องก็ มีเวลาได้พักผ่อน ตื่นมาสายๆก็ มาหาย่าสุภาพ เพิ่นก็เปิดแอร์ถ่าวึ่นๆ หลานสาว เปิดแอร์รอหลานสาวเย็นฉ่ำเลยว่าซั่น พ่อนนท์ว่า ดีอกดีใจลูกหลานไปหาเนาะพี่น้องเนาะ แม่บัวก็คือเราเหมือนเราเข้าไปอยู่ในบรรยากาศ เป็นบรรยากาศบ้านๆ พ่อโจพาอีหล่าไปทุกปี ตั้งแต่อีหล่าเข้ามาอยู่ในชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปกับพ่อหลอดเนาะ ซุเทื่อเพิ่นไปเพิ่นสิมีคลิปอันนั้นอันนี้ หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ลงให้เบิ่งก็บ่ฮู้เนาะ แล้วทีนี้เราก็ได้เบิ่ง เฮาคิดฮอดผู้ใด เฮาก็ได้เบิ่งได้เห็นในคลิปพี่น้อง มันเป็นอะไรที่ คือจั่งเฮาเข้าไปอยู่ คือจั่งเฮาเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งของเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นเหมือนครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นยิ้มเฮาก็ยิ้มนำเพิ่น เพิ่นไห้เฮาก็ไห้นำเพิ่นเนาะ เวลาแม่สุภาพบ่สำบายเฮาก็เป็นห่วง ส่งความห่วงใยไปหา แต่ว่าเวลามื้อนี้นี่มีความสุข เห็นเพิ่นหน้าตาสดใสอิ่มเอิบ แล้วก็คุณย่าน่าจะสุขภาพแข็งแรงเต็มร้อย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกงานไกล ยังพักผ่อนอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ 70 กว่าบ่ เป็นน้องพ่อแหลมบ่ แม่เป็นน้องพ่อแหลมปีหนึ่งหรือ 2 ปี หรือว่าเป็นแม่เป็นน้องพ่อแหลมปีหนึ่งนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ แม่บัวจำบ่ผิด เพราะว่าแม่บัวก็ติดตามมาตั้งแต่พ่อแหลมเข้ามาในวงใหม่ๆ เนาะ สมัยพ่อสงกรานต์เพิ่นยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง แล้วก็เบิ่งมาเรื่อยๆ แต่ว่ามาเบิ่งแบบบ่ออกไปไสเลยนี่ คือจั่งมาเบิ่งตอนอีหล่าเข้ามาวงค่ะพี่น้อง ตื่นมาก็อุ๋งอิ๋ง ก่อนนอนก็อุ๋งอิ๋ง กลางวันก็อุ๋งอิ๋ง ตอนนี้แม่บัวเดินทางไปต่างจังหวัดนี่ เขาเอิ้นแม่บัวว่าอุ๋งอิ๋งแล้ว เขาบ่เอิ้นแม่บัวแล้ว <laughs> คือเรามีความสุข คนอยู่บ้านเพิ่นก็บ่ว่า ไทเฮือนเพิ่นก็บ่ว่า เพิ่นว่าเฮามีความสุขพี่น้อง คุณตาคุณยายที่บ้านก็ดูอุ๋งอิ๋ง ดูน้องอุ๋งอิ๋ง ดูหมอลำ มันเป็นอะไรที่มีความสุข เปิดไวไฟเบิ่งยูทูบ ถ้าหมอลำใกล้เฮาก็ไป ถ้าหมอลำไกลเฮาก็เบิ่งยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ มันเป็นพลังบวกเนาะพี่น้อง พลังบวก ถ้าหมอลำอยู่บ่ไกลเฮาก็ไปเชียร์หน้าเวทีค่ะพี่น้อง ถ้าหมอลำไกลเฮาก็เบิ่งคลิป ก็นั่งเบิ่งนั่งชม ถ้าผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปแม่บัวก็เข้ามาทักทายสวัสดีได้เด้อค่ะเด้อ แม่บัวก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดที่เข้ามากดติดตามให้แม่บัว แล้วเข้ามากดทักทายในคอมเมนต์ บอกว่าตามให้แล้วนะ FC ผู้นั้น FC ผู้นี้เพิ่นเข้ามา FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องมานะ FC น้องปันปัน เพิ่นกะเข้ามาติดตามให้แม่บัว แม่บัวก็ขอบพระคุณเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอบพระคุณเต็มจำนวนมากหลายๆ เพราะว่าให้แม่บัวช่องน้อยๆของแม่บัวได้มีกำลังใจในการทำคลิปค่ะ บ่มีหยัง แต่ละมื้อบ่มีหยังนั่งเบิ่งคลิปก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง มีหยังก็มาเว้าสู่กันฟัง เราจะมาเติมพลังบวก เราไม่เติมพลังลบนะคะ พลังลบให้เพิ่นเว้าไป เพราะว่าแม่บัวบ่ถนัด ถนัดพลังลบ ถ้าเว้าอิหยังที่ผิดหูผิดตาผู้อื่น เฮาก็บ่มีความมั่นใจ บ่มีความรู้สิไปเว้าจั่งซั้นเนาะ เฮาก็เว้าแต่เรื่องม่วนๆของลูกของเต้าเฮาให้พี่ให้น้องฟัง พลังบวกมาทางนี้นะคะ แต่ไม่ใช่พร้อมบวกค่ะ สวนสีเฮฮา เว้าเรื่องนัวหัวม่วนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังก็เอาแต่เรื่องลูกสาวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง คุยเรื่องนั้นโสเรื่องนี้ พอได้พ้อกันมื้อละคลิปมื้อละใดไป เบิ่งเฮาเห็นอิหยังมีความสุข เฮาก็มาเว้ามาถ่ายทอดให้ฟัง แม่บัวก็จะตามดูช่องต่างๆของเครือในสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ JO1 JO2 ผู้ใดเด้งขึ้นมาแม่บัวก็เบิ่งแล้วก็กดถูกใจให้เนาะพี่น้อง แต่ว่าครั้งแรกเลยตื่นมาตอนเช้านี่ ต้องดู 9 โมงนี่ต้องดูคลิปพ่อนนท์แล้วหน้าเวที อีหล่าร้องเพลงเป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ เมื่อคืนก็จวดคือกัน อยู่ที่ศรีสะเกษ จวดมากเลยค่ะ มื้อแลงนี้อยู่สารคามเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจลูกสาว มันเป็นช่วง เขาเรียกช่วงเฉลิมฉลองสงกรานต์เนาะ มหาสงกรานต์พอดี 13 14 15 ก็ยังมีประเพณีสงกรานต์ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าไปเที่ยวก็ขับรถขับลาก็ระวัง ขอให้ปลอดภัยทุกสถานีนะคะ ผู้เต้นหน้าฮ้านก็ใจเย็นๆเนาะ คันหลุยโนไปเหยียบตีนกันก็อย่าว่ากัน ก็ยิ้มใส่กันแล้วก็แล้วเนาะ ขอโทษขออภัยกันแล้วก็แล้ว แม่บัวเห็นอันบางวงเพิ่นนั่น บางคลิปที่เขาเจ้าเอามาลงเนาะ เอาขวดตีหัวกันหน้าเวที พี่น้องอย่าไปเฮ็ดเด้อ ได้จ่ายค่าหมอลำในกล้องมันหลายแท้ๆเด้ คู่มื้อนี้บอกลูกบอกหลานเด้อ ตีกันหน้าเวทีไม่ใช่เรื่องดีนะคะ ตอนนี้ดังค่ะ ลงโซเชียลเห็นหมดทุกหน้าทุกตา บ่มีว่าสิบ่เห็นค่ะ เห็นหมด นำจับได้หมดค่ะ จั่งใดก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมติดตาม ฝากช่องน้อยๆของแม่บัว ชัยเดอะบัว JO2 Official ให้ทุกๆท่าน ไว้อ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อค่ะ ไว้ให้แม่บัวมีกำลังใจในการทำคลิป ชัยเดอะบัว สวัสดีจ้า